สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับชายเกมนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการทำสวนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับชายเกมนะครับวันนี้เรามาสักกันโดยช่างสักของเรารู้จักกันมานานกี่ปีแล้ววะ20 ปีใช่ปะ ไม่ขัดมุกอะไรให้กูหน่อยแล้ววะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นมึงพูดอยู่ให้กูเข้าไปขัดไอ้จัดเลย
เราก็รู้จักกันมาตั้งแต่มัธยมต้นนะแล้วตอนนี้เราก็แยกย้ายกันไปทำงาน มีการมีงานมีหน้าตากันเนาะตอนนี้ทำอะไรครับเว็บเอ้ยไม่ใช่
ตูดจะตูดเอา โอ้โห ตูดตูดไอ้สัส
เราก็มาบรรจบกันด้วยความที่ว่าผมก็อยากจะสักเพิ่มเติมนะแต่ด้วยความที่ว่าหน้าที่การงานผมมันต้องเจอผู้ใหญ่เยอะใช่ปะมันก็เลยต้องสักแบบ blacklight UV blacklight ใช่ปะถูกต้อง UV blacklight มันก็จะเป็นการสักที่จะออกมาในร่มผ้าได้การที่จะเห็นรอยสักนี้มันก็คือการที่ใช้แสง blacklight อย่างนี้นะ ซึ่งไม่รู้จะสักไปทำไมตอนนี้แม่งก็ปิดโควิดกันหมดสถานที่เดียวที่เราจะโดนแสง blacklight สาดได้ก็คือผับใช่ไหมตอนนี้แม่งไปไหนไม่ได้เราก็เอาวะ เอาเซตก่อนแบบว่าจะได้ดูเท่ๆนะส่วนลายวันนี้จะเป็นยังไงไปดูกัน
รู้สึกไงครับจะขึ้นเขียงแล้ว
สำซ่อน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ แม่งบรรยากาศเหมือนเราออกกองถ่ายอ่ะ
ของไทยยูทูบเบอร์
ไม่ใช่ครับกองถ่ายหนังโป๊
มึงหนังมาก่อนแล้วอ่ะ โอ้โห
เฮ้ยต้องใช้ยาชาป่ะเนี่ยเพื่อน
หึ
ต้องมียาชาป่ะเนี่ยเพื่อน
มีจะใช้ปะล่ะ
มียาชานะครับ
ไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเกิน
แป๊บเดียว
นี่คือให้กูฝึกใช่ไหมฝึกความอดทนเหรอ
ใช่ลองทนเนี่ยสักตรงไหนครับบอกจุดนะ
นี่นะครับ
หลังแขน
นี่ตีไม่ใช่นะให้มันชา ไม่มียาชา
เปิดรูมขนไว้ก่อน
ตอนแรกผมจะสักตรงนี้เว้ย แต่ดูแล้วมัน สีขาวกำลังรอมานะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าใส่สีเรืองแสงเลยอย่างเดียวอ่ะไม่น่าจะสวยเท่าไหร่ ที่สักตรงนี้ได้เพราะมันแบบสีเรืองแสงมันจะไม่ค่อยออกใช่ไหมมันจะไม่ค่อยเห็น
ไม่เห็นเลย
ก็เลยจะตอนแรกก็สักตรงนี้ เราก็เลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะสักตรงนี้แทน แต่เพื่อนๆแนะนำว่ามันดูโล่งไป มันดูแบบไม่มีอะไรเขาก็เลยให้แบบสักตรงนี้แทนเวลาเราเข้าผับใช่ไหมเราก็จะยกแก้วเอ้ยเอ้ยโชว์แบบหญิงหน่อยนิดนึงเหรอเอ้ย
ต้องมี แต่เปล่าเฮียผับไม่มีไฟ floodlight
ไอ้เหี้ย นี่ก็เป็น
ทำเป็นปะเนี่ยช่าง เป็นปะเนี่ย
เฮ้ยบอกไปดิประสบการณ์กี่ปี
เมื่อวาน ดู YouTube มาเมื่อวานเอง
ลอกลายก็เกิด
นี่ขั้นตอนอะไรครับ
ลองลายครับ กำลังแปะแบบ
นี่อยู่ในขั้นตอนรอกลายนะฮะ
กำลังแปะแบบครับ
วันนี้ที่ผมจะสักก็คือรูปจอยเกมตัวปุ่มนะ แล้วเราก็ได้นักออกแบบชื่อดังของประเทศไทยของเราก็คือชอปปี้นิด้านะครับมาออกแบบให้ เป็นการผสมผสานระหว่าง modern กับยันไทยนะฮะ
แล้วช่างทำเหี้ยอะไรบ้างครับเนี่ย
มีหน้าที่จิ้มอย่างเดียวครับเราทำเจ็บครับเราคิดตังค์ครับ
ทำอะไรเจ็บเขาเนี่ย
ครับ
คุณทำลายสมาธิช่างผมเหรอครับ
อืม
ครับอันนี้ที่ผมเอาไว้ข้างหลังนี่เพราะว่าแบบเราไว้ข้างหน้าไม่ได้ไงตอนแรกว่าจะสักตรงกลางหน้าผากแล้วก็แบบ blacklight ออกมาเลยใช่ไหมมันจะดูแบบ ไม่สุภาพไป
มันจะเป็นไอ้นี่เหรอเหมือนในอเวนเจอร์วะ
อะไรอ่ะ
ไอ้จาวิทอะ
เอา milestone แปะหัวเอ้ยเฮียโคตรเท่เลยนะเว้ยแบบว่าถ้าใครรู้สึกว่าอยากทำนี่มาติดต่อช่างดิวได้เลยนะครับ
แปะ ได้ครับ
เอา milestone แปะหัวตอนนี้วันด้าวิชั่นกำลังดังนะฮะแบบเข้าผับหรือเข้า blacklight ทีนี่แบบว่าเฮ้ยนี่จ่าวิทย์หรือเปล่าวิชั่นหรือเปล่าครับ
ดู
ทำไมถึงเลือกตรงนี้ให้ผมครับ
ดูด้านหลังมันอยู่ด้านหลังมันดูมีอะไรกว่าอยู่ข้างหน้าดูข้างหน้ามันโล่งไงข้างหน้ามันไม่มีอะไร
ตอนแรกว่าจะเอาตรงนี้มันไม่มีอะไรช่างบอกไม่มีอะไรฮะ
ดูข้างหลังเนี่ย
แต่ถ้าจะมีอะไรก็ติดต่อมาได้นะฮะ
เวลาอยู่ข้างหลัง ใช่มีอะไรไหมล่ะ
เฮ้ย
เออขอโทษครับ
นี่รูอะไรครับเนี่ยรู
ไว้อ้วกครับเวลาโดนมากๆอ้วกจะพุ่ง
อ๋อ อ๋อนี่อย่างนี้ผมก็อย่างนี้ได้เลย
ใช่ครับ
โอ้ย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
จะทำอะไร
เอ้าแบบนวดสปาอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยเอออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อ๋อ
ไม่ใช่อย่างนี้เราเอาสีธรรมดาลงใช่ไหมแล้วเอาสี blacklight ลงทับอีกทีหนึ่งมันจะเป็นยังไง
สีแบบสีเรืองแสงมันก็จะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
ไม่ค่อยออก
ใช่มันก็เหมือนอย่างกระดาษเปล่าๆกับเอาสี blacklight ไปลงบนอะไรเงี้ย แต่มันก็ออกแต่ว่ามันก็ไม่ได้เท่ากับธรรมดาอันนี้ไง
แต่ส่วนมากเขาทำกันอย่างนั้นนะ
ใช่
ใส่ บางทีเหลือรอยสักแล้ว
แล้วอย่างนี้กูสักไปโดนน้ำได้ปะเนี่ย
โดนได้โดนได้อาบน้ำได้ทำความสะอาดแผลกลับไปอ่ะทำความสะอาดแผลดีที่สุดคือภายใน2-3 วันเนี้ยเราทำความสะอาดแผลเราขจัดคราบน้ำเหลืองคราบเลือดที่มันยังติดอยู่เอาออกเพราะบางคนสักไปเงี้ยไม่ได้ทำความสะอาดปล่อยมันแห้งน้ำเหลืองมันก็ติดมันเกาะมันก็จะลอกหนาทำให้เป็นแผล มันก็เป็นสักมันก็เหมือนเราเป็นแผลอะเรารถล้มมาเราไม่ได้ทำความสะอาด แผลมันจะลอกหนาถึงเวลาตอนมันลอกออกมาสีมันก็จะติดออกมาตามที่มันลอกมันก็จะไม่ติดเข้ามาในผิวเรา มันก็จะไม่ติด
โอเคนะครับ วันนี้ก็สรุป mission เรียก complete ดิไม่ให้ mission fail ที่กูจะบอก fail เฉยเลยสัตว์
เอามา
ก็ mission complete นะฮะ แล้วก็นี่ดูลายสักของเรานะฮะ เป็นรูป ปุ่มจอยแล้วก็เป็นรูปอักขระของลางสักยันต์นะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะฮะ ก็คือเวลาส่องแสง black light มาแล้วปุ๊บแม่งจะขึ้นมาเป็นแบบว่าเหมือนของขึ้นอ่ะเคยจอมขมังเวทอะเห็นไหมแบบว่าแม่งเป็นแสงสะท้อนออกมาแม่งโคตรเท่เลย แล้วสำหรับใครที่สนใจอยากจะติดต่อสักเป็นลายพวกนี้ แล้วก็อยากจะติดต่อออกแบบลายก็ได้นะ ถ้าออกแบบลายเดี๋ยวทิ้ง contact ชับบี้นิดาให้ ส่วนใครที่อยากได้ฝีมือช่างหนุ่มหล่อคนนี้นะฮะเป็นเพื่อนผมเองไว้ใจได้เลย
ครับ
เป็นผู้หญิงมาคนเดียวก็ไว้ใจได้ใช่ปะเพื่อน
ได้ครับได้
ได้อะได้ใช่ไหม
ขอช่องทางติดตามหน่อยครับ
ช่องทางติดตามหน่อยครับ
ร้านชื่อร้าน AD Ink Tattoo ครับผมเดี๋ยวทิ้งคอนแทคไว้ให้ ตรงนี้ครับ
ติดต่อมาแล้วกันนะครับสะกิดมาได้แล้วก็เดี๋ยวทิ้ง contact ไว้ให้นะฮะเดี๋ยวนี้ชายเกมของเราก็ปลาบปลื้มนะฮะที่ได้โหกูไม่ได้เจอมากี่ปีวะเนี่ย
อ่า อ่าครับ 10 กว่าปีฮะ
10 กว่าปีนะฮะแล้วก็มาลงลายให้เรานะฮะเราก็จะเหมือนแบบว่า อยู่กันต่อไปอีกหลายสิบปีนะฮะถ้าเราไม่
ใช่ เราได้กลับมาเจอกันด้วย
ได้กลับมาเจอกัน ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะส่วนช่วงโควิดนี้ร้านสักเขาให้เปิดมาช่วงนี้
สั่งปิดครับแล้วก็แต่ว่าเลือกคัดคนคัดไอ้นี่ครับ
เลือกคัดคนนะ
ใช่
สิ่งวันนี้ที่เรามากันก็คือเราปลอดโปร่งนะฮะเราสวอปกั่นมาแล้วแล้วเราก็มีการป้องกันที่ดีถึงช่วงต้นคลิปผมไม่ได้ใส่แมสแต่ว่าผมก็มีการป้องกันเรามีการฉีดสเปรย์เรียบร้อยแล้วแหละ
ใช ใช่ครับฆ่าเชื้อทำความสะอาดเรียบร้อยครับ
ก็ปลอดภัยหายห่วงนะฮะส่วนยังไงก็ ติดต่อได้เลย อีกทีนะดิว
ติดต่อทาง Facebook ได้ครับ ทัชนันครับ ดิวทัชนัน DEWTHACHAN ครับ ติดต่อมาได้ครับถ้าสนใจ
สะกิดเลย
สกิดนะฮะ
สกิดได้เลยครับ
โอเคเราก็เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป วันนี้เราเป็นหลอกใช่ไหมวะเราเป็นหลอก ก็ขอกลับบ้านครับ เยี่ยม very good ก่อนจะจากกันไปก็ขอผู้สนับสนุนใจดีนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่เคยบอกกันมา ถ้าอยากจะสนับสนุนเพิ่มเติม แล้วก็มี Warp Design Store เป็นแบรนด์เสื้อผ้า แล้วก็ Warp My House แล้วก็ White Rabbit Management นะครับ ไปเจอกัน